ตาเห็นมันแบบ
อืม
ขวด
ดูการกิน
เอารถเอามาแม่
เขาเรียก
โอ้เป็นตาขาดเลยวะ
จุจิครับ จุ
อืม
โอ้ยดูหน้าการกินครับมีความสุขมาก
ไฟมาแล้ว หมดแล้ว
โอ้โห รู้สึกเป็นไงบ้างครับในการกิน
ของขวดกระด้างนี่แหละ
เนื้อดิบครับ
อร่อยมาก
ฮะ
อร่อยมากใช่ไหมครับ
ไอ้นั่นน่ะไอ้กล้วย
ซูชิซูชิ
ตัว
มันเป็นยาดม
ต้นไอ้นั่นต้นไอ้บอล
ยาดมยาดม
นี่ตาพี่เดียวครับ
อืม
น้ำต้นมันกระด้างเนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับพี่เดียวที่ได้กินเนื้อดิบ
ยาดม
เป็นไงบ้างครับ
บ่แซ่บ
มีฝรั่ง
ฮะ
เปรี้ยว
บ่แซ่บ บ่แซ่บมึงกินเฮ็ดหยังวะ
ฮะ
โอ้
กินเพื่ออยู่
กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินใช่ไหมครับ โอ้ ผมเห็นแล้วผมก็
น้ำลายไหล
สยิวครับ
เอาน้ำลายน้ำลายไหล
เสียวเลยครับ มันเสียวโว้ย
ต้องลองกินละ
ถ่ายมุมกว้าง โอ้
นี่เมื่อกินมันเหรอ
กิน
น่าอร่อยนะ เบียร์ด้วยมีเบียร์ด้วยตัวเอง เบียร์เย็นๆ
โอ้โหย
พี่บอย ของหวานมึงกินนะ
กินแล้วโอ้โหกินที่มึงถามน้ำบ้าเลยมึงตั้งโอ้โหไม่กินเลยยังอยู่โอ้โหไอ้บ้า พี่โอ้ ตั้งไว้พี่นั่นก็มีคนกินแล้วพี่ตั้งไว้ใครก็กินได้น้องไม่ต้องมารอพี่ตามพี่หรอก
อิ่มไหมล่ะครับ เหลือพี่เดียวนะครับ
เดี๋ยวยังไม่อิ่มเลยครับหวานอยู่โรตีครับ